โต๊ะนะ
ครับคุณอีกครับถ้าเกิดว่าน้ำผึ้งหาไม่ได้จริงๆเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมฮะ
ใช้น้ำเชื่อมก็ได้ครับ
น้ำเชื่อมก็ได้โอเค
หรือน้ำตาลทรายก็ได้ใส่ลงไปเลย
อ๋อโอเคครับผมอ่าเป็นเมนูง่ายๆนะอยู่ที่บ้านมีวัตถุดิบแน่นอน
เมื่อกี้ผมไม่ได้ชิมในรอบนะผมไม่รู้ว่ามันหวานขนาดไหนก็
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้น
ครับครับครับ
ผมใส่ไปก่อนสองช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าเราต้องกินกับน้ำแข็ง
ครับผม อ๋อมันต้องเผื่อความแบบว่าน้ำมีน้ำส่วนผสมเป็นน้ำแข็งอีก
ใช่ ต้องถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับนะฮะโอเค
นะครับผม อ่า
ตอนนี้ทุกคนใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วยัง
ตอนนี้ทุกคนใส่น้ำผึ้งไปแล้วนะครับ ทุกโต๊ะนะครับ
อ่านะ
ยกเว้นโต๊ะสุดท้ายครับโต๊ะสุดท้ายไม่มี
ยังยัง
โอเค
ยังของอีกของอีกของอีกน้อยหน่อย
โอเคครับ
เห็นเนื้อของอีกน้อยหน่อยก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะของโต๊ะข้างหน้านี่นะ
ครับ อืม โอ้โหโทษนะครับโต๊ะ
เยอะกว่าอีกเท่าหนึ่งก็ต้องใส่เยอะหน่อย
โต๊ะข้างหน้านี่เลี้ยงแฟนคลับข้างนอกด้วยป่ะฮะเนี่ยทำไมจัดเต็มขนาดนั้นนะครับ
จะเต็มนะจะเต็ม
อ่าจัดเต็มโอเคครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวันนี้เต็มที่ครับเรามีวัสดุเตรียมไว้ให้
นะ
โอเค ต่อครับคุณดิ
ต่อนะครับก็มะนาวครับ
ครับ
มะนาวผมสอนมาว่าให้หั่นสาม
หั่นสามนะครับ
แล้วไม่แล้วมีเหตุผลที่ดีมากทำไมถึงต้องหั่นสามเนี่ย
เพราะอะไรคุณอีก
หนึ่งแล้วสอง
สอง ครับ
นะฮะแล้วก็สาม
เพราะอะไรอะครับ
เม็ดอยู่ตรงกลาง
อ๋อโอเคนะฮะมะนาวนี่ต้องหั่นสามนะครับ เพื่อที่จะหั่นออกมาแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องมาแคะเม็ดอะไรออกให้มันเสียเวลาเม็ดมันจะอยู่ตรงกลางโอเค บีบมะนาวลงไปครับ
ได้แล้วครับเพื่อความเปรี้ยวนะ
บีบมะนาวลงไปนะฮะ ครับ
นี้เรามีให้คนละลูก
อ่ามีให้คนละลูกช่วงนี้มะนาวไม่ค่อยแพงหรือว่าแพงครับก็ใช้ได้อยู่นะฮะ
นะฮะก็ ก็แพงตลอดนะฮะยิ่งนับวันของยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆเลย
อ่า นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้ทุกท่านนี้เวิร์กช็อปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมาชิกเซ็นทรัลไวคลับฟรีนะฮะ
ครับ
อ่ะ ต่อไปนะครับบีบมะนาวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปครับคุณนี้ครับ
เราก็จะใส่น้ำอุ่นนะฮะหรือน้ำร้อนนะฮะ
น้ำอุ่นครับน้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่น
คืออาจจะไม่ต้อง
ร้อนไม่ต้องเดือดอะไรมาก
ไม่ต้องเดือดอะไรมากนะก็เป็นเอาน้ำน้ำอุ่น
ครับผม อ่า โอเคโอเคครับคุณติ๊กระวังนะ
ต้องระวังนิดนึงนะ
ต้องระวังนิดนึงครับ น้ำร้อนนะฮะอ่าคุณติ๊กระวังนะฮะ โอเค คุณติ๊กใส่น้ำร้อนลงไป
ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ของ
ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ส่วนผสมที่มีอยู่
อ๋อ
นะฮะ
อย่างนี้นี่เองนะครับผม
เราจะค่อนข้างเรียกว่า concentrate ให้มันข้นให้มันข้นหน่อยเพราะเราต้องกินกับน้ำแข็งนะ
ครับ ฮะ อ๋อ โอเค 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 เพราะว่าต้องให้ทานกับน้ำแข็งด้วย
นะฮะ
นะครับผม เอ้าแฟนคลับเนสทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ฮะ อ๋อถ่ายรูปขอบคุณครับคงไม่ได้เตะบอลอยู่มั้งครับเนี่ยทำได้ไงโอเคนะครับ
นะฮะครับ
ตอนนี้เราปิดฝา
อ่าปิดฝานะครับ
ปิดฝาอยู่นะฮะ ปิดฝาอยู่นะครับ
เราก็จะเราก็เปิดเลยดีไหมฮะ
ครับ เราจะเริ่มปั่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะโต๊ะที่หนึ่งโต๊ะที่สองนะครับ แล้วก็โต๊ะที่สามโต๊ะของน้องเนสครับ น้องเนสพร้อมไหมครับ พร้อมปั่นเรียบร้อยปั่นเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมีเสียงปั่นเนี่ยนะครับ ออกไมค์ตามสายด้วยให้ทั่วห้างเลยครับว่าตอนนี้เราปั่นกันอยู่ได้ยินไหมฮะอ๋ออะไรฮะใส่หมดเลยครับ หมดเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยอันนั้นอะไรใส่หมดเลยหรือเปล่า
น้ำน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
โอเค
ฮะ
กะเอาก็ได้ครับ
ตอนนี้ผมก็จะผมปั่นทีแรกแล้วผมก็จะลองชิมดูว่ารสชาติ
ฮะ อันนี้อันนี้อยู่ในขั้นตอนการชิมนะฮะ
ว่าว่าหวานเปรี้ยว
โอเคคุณอีกนิดนึงครับเมื่อกี้พอดีโต๊ะสี่ที่ไม่มีเครื่องปั่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญเขามาปั่นตรงนี้ ปั่นปั่นบริเวณนี้อ่าตอนนี้บอกมาได้เลย
ดีครับ นะผมเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วผมว่า ต้องหวานนิดหน่อยต้องหวานต้องหวานเวอร์ไว้หน่อย
อ่าต้องหวานหน่อยเออ ปั่นเสร็จแล้วชิมก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้อยากจะหวานหรืออยากจะเปรี้ยวนะครับ เชิญได้นะครับ เติมได้เลยฮะ
เติมได้ครับบางคนบางคนไม่ชอบเกลือ
ครับผม
อาจจะใส่เกลือในน้ำส้มใส่ไปนิดนึงก็ได้นะก็ไม่ก็ไม่มาย
ฮะ ใส่ไปนิดนึงก็ได้ อ่า โอเค เอากรี๊ดเป็นกำลังใจให้เนทหน่อยเร็วเฮ้ยเดี๋ยวหมดแรงแล้วฮะ นั้นมีป้ายไฟด้วยครับ ป้ายไฟสั่งทำที่ไหนครับฮะป้ายไฟสั่งทำที่ไหนครับแพงไหมฮะอ๋อเดี๋ยวจะเอามาใช้ในงานบ้างนอกเรื่องตลอดเลยนะฮะ ต่อไปนะฮะคุณอีกตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ
ครับผม ผมก็เมื่อกี้ผมใส่น้ำผึ้งลงไปช้อนหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็จะชิมอีกทีนึง
อ่าคุณอีกจะชิมอีกทีหนึ่ง
ครับผมพอใจเพื่อเพื่อเพื่อให้เราพอใจในรสชาติ
ครับผม
เราเราชิมได้หลายครั้งครับ
อ่าโอเคครับ แล้วแต่เราชอบนะฮะ
ใช่ครับ
ต่อไปคุณชิคจะคุณอีกจะชิมเป็นไงบ้าง
ว่าผมว่าโอเคแล้ว
อ่ะคุณอีกโอเคแล้วนะครับโต๊ะอื่นเป็นยังไงบ้างปรุงได้เลยนะฮะ
จะเราจะได้รสชาติของความหวานของน้ำผึ้งนะแล้วก็ความหอมของเมลอนนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เอ่ออาจจะค่อนข้างมีรสขมนิดนึงของชานะ
ครับ ครับ อืม
มิสเค้กสนุกไหมคะ
อื มอืมอืม
กินขนมปังเร็ว
แต่ว่าต้องบอกคุณอีกนิดนึงเผื่อว่าบางทีวัยรุ่นเนี่ยบางทีเห็นคุณอีกเป็นไอดอลแบบเฮ้ยโหอยากเก่งแบบพี่อีกแบบ
เอากล้วยหรืออ้อยปลา เออเมลอนคงจะไม่พอ
เรื่องอาหารมันบางคนไม่ได้นึกว่าเฮ้ยเรื่องอาหารมันจะทำให้ตัวเองแบบดูมีสไตล์อะไรขนาดนี้คุณอีกแนะนำน้องๆได้ไหมต้องทำไง
เอากล้วยไหมเดี๋ยวจะไปซื้อให้
ก็เรียกว่านะฮะคือคืออาหารเนี่ยสำคัญมากที่ต้องต้องต้องใจรัก
ครับ ครับ อ่า
คือคือใจรักที่หมายถึงเนี่ยก็คือ
ครับ
ต้องชอบมันจนที่จำมันได้.